มนุษย์ปุถุชนเฮาซุมื้อนี้ อันตรายหลายที่สุดแม่ใหญ่ จิตใจจะเฮ็ดด้วยอิหยัง บ่มีความเมตตาต่อกัน เห็นแก่โต จักเลี้ยงยาบ้า จักเลี้ยงยาอี จักเลี้ยงคนโรคจิต แม้แต่คนบ่เต็มบาตร คนอนาถา มันก็ยังล่อไปข่มขืน ลวงไปข่มขืน คันว่าผู้มีสติดี มีปัญญาดี ก็มาเสียเรื่องชู้สาว เสียเรื่องคดโกง ใช้ปัญญาที่บ่ถูก ใช้หัวจิตเอาเปรียบหมู่ หาทางเอาเปรียบหมู่ ว่าแต่ได้ก็เอา บ่คิดว่าสิถูกหรือผิด มาคิดเบิ่งแล้วสังคมเฮาก็อยู่ยาก แม้แต่ผู้รักษากฎหมาย ก็ยังทำโตเป็นโจร ยังมีการใช้อุบายหาวิธีล่อลวงในเรื่องกาม ใช้ยศใช้ตำแหน่งอำนาจข่มขู่เขา นี่ก็เว้าถึงว่าจิตใจของคนแท้ๆ เด้ ความคิดของคน คิดเอาแต่ความสนุกสนาน คิดเห็นแก่ได้ มันสิเพิ่งมันสิอาศัยกันได้จั่งใด คันว่าผู้เป็นลูก พ่อแม่ก็อาศัยบ่ได้ ไว้เนื้อเชื่อใจบ่ได้ ได้โอกาสมันก็คดเอาโกงเอา ไฮ่นาสาโท กะจั่งเฮาสิเห็นในโลกโซเชียลแม่ใหญ่ มันเป็นไปเบิดแล้วเด้ แม่มันแท้ๆ มันก็ยังเอิ้นผัวมาตีมาฆ่า ก็เห็นแล้วตั๊ว มันสิคิดได้จั่งใดซั้น ลูกเฮาแท้ๆ เฮาเป็นแม่มันแท้ๆ เฮาเลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อยจนว่าใหญ่ จนว่าเป็นท้าวเป็นนาง แม่ใหญ่คิดบ่ล่ะ จักมื้อหนึ่งว่ามันสิมาตีมาฆ่าเฮาน่ะ ไฮ่นาสาโทมรดกเฮายกให้มันแล้ว ยามมันใจดีมันก็เว้านำเฮา ยามมันใจร้ายมันก็ไล่เฮาหนี เนี่ยมันมีมาแล้วสินี่ไง ซุมเป็นเจ้าเป็นนายตำรวจตำราให้กันรักษากฎหมายเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คุ้มครองปลอดภัยให้ประชาชน แต่กลับฉ้อโกงเอง ลวงล่อเอง ลูกหลานของเฮาเยาวชนไปเรียนหนังสือ หาวิธีหานโยบายลวงล่อ ไปทำอนาจารไปข่มขืน จับไปแล้วก็บ่ไปฮอดโรงพอกโรงพักจักไปไสพาไปไส ไปอนาจารไปลงล้อมันอันตรายอีหลีเด้ยาย ลางเทื่อคนบริสุทธิ์ฉันจับไปยัดดอนบอกยาบ้าให้เขาจังซี้ขนาดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ มันอันตรายอีหลีเด้ยาย ไว้เนื้อเชื่อใจกันบ่ได้ ย้อนกลับมาบ้านเฮาเรือนเฮาลูกหลานเฮาคือกัน ลูกผู้ชายวัยรุ่น ติดบ้านติดยา จักมื้อใดมันสิมาฆ่าเฮา ทุกข์ ไว้เนื้อเชื่อใจมันก็บ่ได้งานมันก็บ่เฮ็ดโรงเรียนมันก็บ่ไป เว้าก็บ่ได้เว้าไปหลายมันก็ฮ้ายก็สูนเว้าไปหลายมันก็ฮ้ายก็ด่าเฮา มันสิฆ่าเอานั่นมันเป็นไปจั่งซั้นเด้ยายสังคมซุมื้อนี้ อยู่ยากลำบาก อีตนซุมผู้เฒ่า เฒ่าๆโอ้ยทุกข์หลายลูกหลานมันฮ้ายมันด่าเอา ลูกหลานมันว่าให้ปากก็บ่ได้ สิหนีไปตายอาดาบหน้าก็บ่ได้ร่างกายบ่แข็งแรงจักโรคเบาหวานจักโรคหัวใจจักโรคความดัน ทนทุกข์ทรมาน กินก็ลำบากกลืนก็ลำบาก มันเป็นไปหมดแล้วสังคมทุกวันนี้ เพราะว่าคนไร้ศีลไร้น้ำใจ ไม่สามารถที่จะดูแลกันได้ ทรัพย์สินของเรามีอยู่เราก็ยกให้เขาหมด ความหวังสุดท้ายเผื่อว่าให้เขาดูแลในตัวเรา แต่เวลาเขาโมโหมา กลับกลาย ไล่เราหนีไม่ให้เราอยู่ ความทุกข์มีอยู่ในใจ ไว้เนี่ยเชื่อใจกันบ่ได้ดังเฮาสิได้เห็น โลกซุมื้อนี้อันตรายอยู่ยาก คนขาดศีลขาดธรรมขาดคุณธรรม บ่มีพระประจำใจ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่มีคำสอนบ่มีในศาสนาบ่มี แม้แต่พระอรหันต์ที่อยู่บ้าน มันก็ยังสิฆ่า มันก็ยังสิตีมันยังไล่หนี ตีบ่ได้มันก็เอิ้นผัวมาตบมาตี จนเลือดเต็มปากเต็มตนเต็มโต ลูกจั่งใดมาเฮ็ดจั่งซั้นได้แม่ใหญ่ลองคิดเบิ่งเด้อ ว่าบ้านเมืองของเฮามันเป็นจั่งใด ลูกผู้ชายก็ติดยามา 40-50 ปีเวียกบ่เฮ็ดงานบ่สร้างกินแต่เหล้าเมาแต่ยามา ขอเงินนำแม่เฒ่าๆงอกๆแงกๆขอได้มันก็บ่ว่าก็ขอบ่ได้มันก็ฮ้ายก็ตีเอา มันก็ฆ่าเอา เงินแม่นี่นะมันก็ลากคอแม่มันอุ้มลากไปแก่ไปกวดไอ้ที่มาเงินมาให้ มองดูแล้วก็น่าสมเพชอันตราย สังคมเราสมัยนี้มันอยู่ยาก